สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนาน หลายคนถามถึง พี่มี่ไม่ทำคลิปแล้วเหรอ พี่ไม่ไปถ่ายรถแล้วเหรอ อยากถ่ายทุกวัน แต่ว่าในการที่จะออกไปแต่ละครั้งมันต้องมีทุน <laughs> ก็ไม่อยากจะดราม่า พอดีว่าคนคนหนึ่งติดต่อผมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เตยผมมาถ่ายรถเขา รถเขามีความน่าสนใจอะไรยังไง เดี๋ยวลองไปดู โอ้โห อาหารแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เขาส่งรูปแรกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันก็น่าสนใจแล้ว ขนาดว่ารถที่รูปที่เขาส่งมาคือรถเขาเนี่ย หัวปักเข้าไปในทุ่งหญ้า <laughs> ท้ายลอย ใช่ไหมมัน เห็นแล้วมันน่าสนใจมาก แต่ด้วยรูปทรงรถแหละ ไม่ใช่ว่าพอรถมันปักลงไปในทุ่งหญ้านะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกัน วันนี้มาถึงละ ตรงนี้วัดกู้ ซอยวัดกู้ ก็เดี๋ยวไปดูโปรเจกต์เขากันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยครับ เมื่อกี้ผมไปซื้อตัวตรวจ ATK ตรวจเรียบร้อย1ขีด 1ขีดพอนะครับ แล้วก็อย่ารำคาญสิวผมนะ มันก่อนนั่งรถทัวร์กลับมาจากบุรีรัมย์6ชั่วโมง ใส่แมสตลอดเวลา มันอับชื้น เป็นสิวเลย วัยรุ่นเป็นสิว ไปดูกันครับ ไปดูกันครับ ตามมาดูกันครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> นั่นแหละครับ ไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถวิลเจริญยนต์ทำทุกอย่างอะนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเคาะปะผุพ่นสี ราคาย่อมเยาด้วย เดี๋ยวลองถามดูเขามี Facebook หรือเปล่านี่ไง AE ช่วงนี้รู้สึกว่า AE กำลังมานะ เดี๋ยวผมต้องตามเจาะกลุ่มโตโยต้าบ้างละ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ มีรถคลาสสิกเรโทรสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
เด่นครับผม
เด่น
ครับ
โอ้โหคุณเด่นนี่ติดต่อผมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> พาให้มาถ่ายมาพาไปดูหน่อยว่า รถโปรเจกต์คันนี้ ให้คนได้ดูว่ารถอะไรยังไง มีใครเคยมาถ่ายยัง
นี่พี่คนแรกเลยครับ
ไอ้ยา
มีติดต่อมาสี่แล้ว
เป็นเกียรติเป็นเกียรติโอ้โห โอ้โห ยังไม่ให้ดู ดูคันอื่นก่อน <laughs> ดูคันอื่นก่อนนี่อันนี้ข้างในคือเป็นอู่แบบอู่สีเหรอ
ใช่
เป็นอู่สีนะ มีรถ
แต่นู้นก็ของผมครับ
คลาสสิกคันไหน
สีขาว
อ๋อ
เรโนอาร์
รถอะไรอ่ะ
เรโนอาร์สิ
เรโน
ปี65
ไหนๆขอดูก่อนก่อนที่ไปดูรถเมนหลัก โอ้โหน่ารักอ่ะ มันแล้วมันยังไงอ่ะจะใส่จะวางเครื่องอะไร
เครื่องเดิมพี่วางหลังขับหลังเครื่องอยู่หลังขับหลัง
อ๋อเหรอ
ครับ
หมายถึงว่ามันมา original อย่างนั้นอยู่แล้ว
มันมาอย่างนี้เดิมๆใช่ครับ
โอ้ ไม่เคยเห็นนะ น่าสนใจอะไรครบเหรอ
ครบครับ
เออ น่าสนใจน่าสนใจ แล้วนี่อะไรพาซิโอ
คุณได้
อ๋อฮุนได โอเค อันนี้กระบะ
เอามีคันนี้พี่แนะนำ
อันไหนอีก
เคยเห็นยัง2002คูเป้
โอ้โห
โปรเจกต์ต่อไป
<laughs> รถโปรเจกต์ที่นี่นี่น่าสนใจ แค่กระบะอันนี้ก็ ดีแล้วนะ กระบะนี่ดูดีอยู่เลย
ใช่พี่
น่าเอามาใช้นะ
ใช้ทำเป็นรถยกเลย
อ๋อ โอ้โห อันนี้ก็เคยปะผุอะไรเรียบร้อยแล้วแต่มันก็จอดนานอีก
ขับได้ครับพี่ตอนแรกเขาเอาไปทำสี
เหรอ อ๋อ ก็เป็น
หายหมดเลยอะไร
<laughs> โอ้โหแล้วตอนนี้ BM
ก็เลยลาก
อะไรแพงหมดเลย
ใช่ครับพี่ก็เลยลากมาไว้ที่อู่นี้
อ๋อ โอเคไปดู รถเมนหลัก โอ้ น่าสนใจ อ่ะมาดู รถที่ พี่ตามผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะให้ผมถ่าย เอาครับ เชิญชมครับ นี่ โอ้โห คือรูปแรกที่ผมเห็นน่ะที่พี่เขาส่งมาให้ผมอ่ะ เป็นคันนี้แต่หัวปักเข้าไปในกองหญ้าทุ่งหญ้าท้ายยกเลย แต่ว่าดูจากด้านหลังเนี่ย ก็เห็นอยู่แล้วว่าในรูปแล้วนะคือรถคันนี้ไม่ธรรมดา นะครับ นี่ไล่เบาใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
โอ้โห รูปนั้นอ่ะ รูปนั้นนี่รถมันจอดท่านั้นมากี่ปี
ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับผม
โหจอดอย่างนั้น4-5 ปี
ครับ
นะก็อย่างที่เห็นนะ มันอยู่ในกองหญ้ามันอยู่ในบนดินเพราะฉะนั้นความชื้นมันก็สะสม นะครับเกาะตัวรถก็ ไม่เป็นไรแต่ที่นี่เขาเป็นอู่สีอยู่แล้วเขาปะผูเขาได้ นะฮะ โอ้โหน่าสนใจ จริงๆแล้วคันนี้มันโปรเจกต์มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันเป็นรถของพี่เองหรือว่าอะไรยังไงฮะ
เป็นรถของ พี่ทรงพลและผมครับเดิม
ทรงพลระหง
ใช่ครับ
เขาเป็นใครอะไรยังไงมาจากไหน
เขาก็เป็นนักแข่งรถแดร็กเนี่ยครับ
นั่นเหรอ
พอดีผมไปส่งอะไหล่ที่อู่พิโรธ
ครับ
สายสี่ไหมฮะสายสี่
สายสี่สายสี่
ผมก็เลยไปเจอคันนี้อยู่ในรถสไลด์แล้วจอดอยู่ที่ปราง
อ๋อ
ผมก็ขอซื้อเขาทีแรก
อ่า
เขาบอก170,000นะประมาณ
อ่า
ผมก็เลยทิ้งไว้ จน
170,000นี่มีเครื่องป่ะ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่ body เปล่าๆ
อ๋อโครงอย่างเดียว
ใช่ครับ ผมก็เลยทิ้งไว้ก็ล่าสุดก็โพสต์หาพี่โรด
ครับ
พี่โรดยังอยู่ไหม
อ่า
พี่โรดบอกยังอยู่ 10,000มึงมายกไปเลย
ยังอยู่ <laughs> ฮะ เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ
10,000มึงมายกไปเลย
เมื่อ
ผมก็เอาสิครับ
<laughs> 10,000
ครับ
จริงๆก็เป็นผมผมก็เอานะ <laughs> เราค่อยๆมาจับปั้นเอา นะฮะ แล้วโอ้โห คือตอนนั้นโปรเจกต์เขาคือยังไงจะทำเป็นขับหลังอย่างนี้แล้วเครื่องอะไร
ของเขาเป็นเครื่องเจเห็นเขาบอกเป็นสเปคมาจากอเมริกาครับ
อ๋อตอนนั้นจะทำแบบ
เป็นออโต้2เกียร์อะไรของเขานะครับ
อ่าอ่า
แต่เขาก็ยกของออกหมดให้บอแต่ body ผม
อ๋อแต่จริงๆของเขามีหมดแล้ว
ของมีหมดเลยฮะแล้วเขาก็ยกออกไปขายหรือยังไงก็ไม่รู้
อ๋อโอเคแหมนึกว่าจะได้ดูโปรเจกต์ของเขาต่อไป นะฮะแล้วตอนนี้คันนี้
<laughs>
เอาว่าคันนี้แล้วตอนนี้มีเครื่องไหม
มีครับผม
มีใช่ไหม
ติดเรียบร้อย
เหรอ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครับ
อ่าขอดูขอชมหน่อย โอ้โห เดี๋ยวดูทรงนะ ทรงมันได้เลยนะ ขับหลัง เอาว่าแค่ล้อ นะครับดูล้อ คนเดียวคนเดียวได้ไหม ไม่อยู่ โอ้โห นี่คือ จะวิ่งท่านี้หรืออะไรยังไงเอ่ย เนาะขอ plan ของมันหน่อยแต่คืออันนี้คือถ้าที่ผมเห็นเป็นเครื่อง
ก็
JNA
ครับ
แต่ว่ามี Inter ด้วย
ครับผมจะเซ็ตเทอร์โบครับ
อ๋อใช้เครื่องนี้
ครับผม
ก็คือ เอาว่าถ้าดูจาก สภาพรถณตอนนี้กับเครื่องแล้วก็จะเซตเทอร์โบก็คือเหมือนกับว่าเป็นการค่อยๆลองไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหมือนว่าถ้ามันวิ่งได้ ลองไปวิ่งเอาทรงก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องเซ็ตช่วงล่างต้องอะไรเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าวิ่งออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร นะครับ แต่ว่าถ้าโอ้โหล้อหลังใหญ่ขนาดนั้นแล้ว ถ้าเครื่องมันแรงเนี่ย ตัวถังก็ต้องบิดพอสมควรเพราะฉะนั้นในเรื่องของความผุความอะไรมันก็ต้องดูแลกันไปด้วย
ใช่ครับต้องใช่ต้องเก็บใหม่รายละเอียด
ใช่ไหม โอ้โห นี่คือทำเองที่นี่หมดเลย
ใช่ครับพี่
เครื่องวางใหม่ นะครับเพราะว่ามาเป็นกระดอง
ใช่ดีนี่มาให้คู่หนึ่ง
อะไรครับ
ชุดโช้คหน้าแค่นั้นเอง
อ๋อ
กับชุดแกนคอพวงมาลัย
อ่าฮะ
อย่างอื่นที่เหลือนี่ไปตามหาหมดเลย
นี่คันนี้ทำมากี่ปีแล้วหมายถึงว่าที่พี่ทรงพลเขาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้คันนี้รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดที่เขาเล่ากันนะฮะ ที่ BM E30 ประสบอุบัติเหตุ
อืม
เขาจะย้ายของมาใส่คันนี้
อ๋อ
แล้ว เขาก็ ยกเลิกโปรเจกต์ไป
หมายถึง E30 คันนั้นก็ของพี่ทรงพล
ใช่ครับคันสีแดง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ตอนนั้นผมเกิดไม่ทัน <laughs> ตอนนั้นอยู่ในวงการ
<laughs>
drift ยังไม่ได้อยู่วงการ drag อ่า อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คิดว่าอะไรเพราะดุมหน้ามันเป็นของ BM E30 ครับผมก็ไปตามหา
อืม
ชุดลูกปืนชุดดิสเบรกคาลิเปอร์มา
ครับผม เราคิดว่ามันจะต้อง อย่างที่บอกว่าคันเนี้ยน่าจะมี10 ปี ถึงไหม
เท่าที่เขาทำมาใช่ไหมครับ
อ่า
น่าจะใกล้เคียงอยู่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ10 ปี แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ เขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมา ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องดูในเรื่องของว่าเราจะต้องเสริมอะไรตรงไหนยังไงอีกใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออ
ก็มีผุบ้าง
ติดเครื่องได้ไหม
ได้สิ
ได้นะลองดูนะขอฟังหน่อย ลองนี้เลยเหรอ <laughs>
เดี๋ยวช่างวายสายไฟมา
อ๋อ อ๋อนี่ยังไม่มี ข้อ เพราะว่าคันนี้ลงสนามนี่ รับรองว่าชัตเตอร์กล้องนี่ รัวกันไหมเลยนะ <laughs> คิดว่าจะเอาไปลองที่สนามเมื่อไหร่
ก็
ต้องเซ็ตเทอร์โบไหมหรือว่าจะวิ่งท่านี้ก่อน
เซ็ตช่วงล่างอะครับเทอร์โบ
อ๋อเซ็ตช่วงล่าง
ทางช่างวานสายไฟเขากำลังขอสปอนเซอร์ให้อยู่
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ได้ดับเครื่องก่อนก็ได้ดับเครื่องก่อนนะ คือรถทรงเนี้ยผมเชื่อว่า ขอสปอนเซอร์ไม่ยาก ใช่ไหมเพราะว่ามันมาขนาดนี้แล้วใครๆก็อยากจะเห็นว่ามันวิ่งยังไง
ใช่
นะครับ หน้ารถก็จะยาวกว่าปกติเพราะว่า
4 นิ้วมั้งครับ
4 นิ้วหน้าจะยาวกว่า4 นิ้วใช่ไหม ล่นเครื่องไปข้างหลังแต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆมากมาย แล้วก็ เพื่อให้ มันเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายเทน้ำหนักอะไรต่างๆด้วยนะครับยิ่งเป็นขับหลัง แล้วถ้าหูแรงๆนี่ผมว่ามียกล้อ ดูฮะภายใน แล้วจะ อ๋อตอนนี้เป็นออโต้เพราะว่าตอนแรกแผนตอนแรกคือออโต้
ใช่ ใช่
แล้วสิ่งที่จะทำคือเป็นออโต้หรือเป็นเกียร์ธรรมดา
เป็นออโต้ครับผม
เป็นออโต้เหมือนกัน
ทีนี้เราก็กำลัง พัฒนา ของเราเองอะว่าเกียร์เราจะใช้แบบไหนอะไรยังไงก็
อ่า
ศึกษาปรึกษาช่างอะไรเงี้ยถามว่าเกียร์เดิมรับได้เท่าไหร่เขาบอกก็น่าจะมี500
ครับ
ก็น่าจะถึงอยู่เพราะตัวนี้เรายกมาจาก
ครับ
ซูเปอร์โดยตรง
อ๋อโอเค
ครับ
คือเอาว่า ไม่ได้ไป custom อะไรมากมายเอาให้มันวิ่งให้ได้
ใช่ครับ
จัดทรงก่อนจัดทรงก่อน
ครับ
ดูข้างหลัง ซุ้ม ผมเคยมีโปรเจกต์นี้นะแต่เป็นมาด้า ตัวแตงโม ตัวขับหลัง
อ่า
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ อูหนึ่ง ที่เขารับทำ อย่างเงี้ยทำทรงนี้เลย ไปถึงเอาไปไว้ครึ่งปีอะไรหายทุกชิ้น
เนาะ
<laughs> roll bar ก็ยังไม่ได้ขึ้น
อืม
ไอ้ซุ้มนี้ก็ยังไม่ได้ทำผมต้องยกกลับมาทำเป็นรถเดิมๆโอ้เนี่ยอันนี้เป็นรถแบบ ในฝันเลยในการที่อยากจะทำทรงนี้ นะ
ใช่ครับ ทีนี้งบไม่เยอะนะครับ
สุด อะไรนะ
งบไม่เยอะ
งบไม่เยอะอ๋อ
เราทำเอง
ใช่ใช่ใช่เพราะทำเอง แต่ว่าก็ อย่างที่ผมบอก ทรงนี้นี่หาสปอนเซอร์ไม่ยากหรอก
ครับ
แต่ล้อสวยฮะล้อสวยมาก
เพราะมีคนมาขอซื้อผมก็ชั่งใจตอนแรกจะขายดีหรือเปล่า
นะ ล้อสวยล้อ
แต่ว่าตอนที่เราจัดทรงเราใช้ล้อตัวนี้ไง
น่า
เราก็ไม่ขายดีกว่า
ก็ต้องหา ล้อหน้าเดฟใหม่
ใช่ครับกำลังหาอยู่ ทีนี้เราก็จะเหมือนเอา ไว้ขับด้วยนะฮะ
ขับอะไร
ขับแบบไปนู่นไปนี่เนี่ยนะฮะ
ปาบอ <laughs> ขับไปตลาดขับไปเซเว่นอย่างงี้
เราก็เลย ประมาณนั้นนะฮะเราก็เลยใช้ล้อหน้า นี่ล้อหน้าเด็กเขายืมไปครับ
เดิม
ไม่ แรงกว่าเลยแต่ ฮะ แรงป่ะล่ะ แม่งแรงนะทำเล่นไปเฮียกระโดดเกียร์ไม่เปลี่ยนด้วยวะ ไม่เปลี่ยนเกียร์ไหนมั่งก็ไม่รู้
ล้อหน้าเป็นเวล59
อ๋อ อ๋อมีอยู่แล้วอ๋อยืมไปแข่ง
ใช่ เขายืมไม่แข่งนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังผมจะยืมไปใส่ถ่ายรูปไปถ่ายรูปเฉย
เด็กก็เลยเอาล้อนี้มาสับไว้ให้
ๆอ๋อ คืออยากให้ถึงวันที่มันลงสนามอ่ะอยากเห็นจริงๆคันนี้ อ่า
มีแต่คนบอกว่ากลัวครับ กลัวแทน
<laughs> ตัวแทน
เพราะว่า 2J กับ body 3ดอมันเบา
ใช่
แล้วมันเอาไม่ค่อยอยู่
จริงๆแล้ว ผมอธิบายอย่างนี้ คือผมเล่น drag อเมริกามาก่อน อเมริกากฎมันจะไม่มีอะไรมากมาย ก็คือแต่ว่าในการวิ่งของที่นู่นอ่ะมันจะวิ่งด้วย คุณซ้อมไปพอคุณซ้อมแล้วคุณจะรู้ว่าสมมติว่ารถคันนี้วิ่ง9 9.5 แล้วพอคุณจะแข่งคุณก็ไปผมจำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรคุณก็ไปแจ้งกับทางกรรมการว่า ผมจะวิ่ง 9.8 ใช่ไหม เพราะว่า 9.5 คือดีสุดแต่ว่าไอ้คำว่าดีสุดเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะวิ่งได้อีกหรือเปล่า
เราเผื่อไว้
แต่ว่าพอลงแข่งแล้วเนี่ย ถ้าผมวิ่งได้ 9.7 ผมแพ้เลย เพราะว่าผม dial in ไว้ว่า 9.8 นะครับเหมือนว่าเมืองไทยเคยจะมีการแข่งขันอย่างนี้แต่ว่าก็เหมือนว่าไม่ชอบกันแล้วก็ยกเลิกกันไปเพราะฉะนั้นในการที่ผม บอกว่า 9.8 แล้วอีกคันวิ่ง 8 ในการปล่อยตัว battle คู่เนี่ย ไฟเขียวของด้านผมอ่ะจะไฟเขียวตกก่อนผมจะออกตัวก่อน เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันจะคำนวณมาแล้วว่า ไอ้ที่บอกไว้ว่า 9.8 กับ 8 วิอีกคันหนึ่งอ่ะ จะต้องออกตอนไหนเพื่อให้เข้าเส้นพร้อมกัน มันจะได้ดูมันขึ้น นะฮะ มันก็เลยแบบว่า มันก็จะไม่ค่อยมีกฎอะไรเพราะว่าคุณแข่งกับตัวคุณเอง นะครับคล้ายๆ bracket อย่างเงี้ยแต่ว่า แล้วก็รถสมัยนั้นคือ เมื่อ ปี20ประมาณ25 ปีอ่ะ ที่แล้วคือ ไม่ได้มีกฎอะไรก็คืออยากใครอยากจะทำตรงนี้มาก็ทำเพราะว่าทุกคนพยายามที่จะวิ่งเพื่อเอาเวลา
ใช่
นะฮะเพื่อทำลายสถิติของตัวเองเพื่อทำลายสถิติของเครื่องบล็อกนั้น อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้น คันนี้สมมติว่าทำเสร็จ ผมว่าอย่าเพิ่งไป คำนึงถึงเรื่องน้ำหนัก ที่จะต้องไปถ่วงแต่ว่า
ใช่ครับ
คือวิ่งให้มันได้ทรงแล้วมันได้เวลา ใช่ไหมเพราะว่าในการแข่งขันของเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะ มีน้ำหนักเข้ามาเป็นตัวตั้ง ใช่ไหมฮะแต่ว่าใน บางงานก็จะมี เรียกว่าเอารอ ก็จัดเต็มทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะโดนบังคับเรื่องน้ำมัน หรือว่าเกียร์หรือว่าNOS อะไรเงี้ยแต่อเมริกาคือ ทุกอย่างจะต้องทำอะไรก็ได้ให้มันวิ่งเร็วที่สุดอะ เพื่อจะได้ทำลายสถิติตัวเองทำลายสถิติในรุ่นอะไรประมาณนี้
ครับ
นะฮะมันก็จะสนุกไปอีกแบบนึง
ใช่
แต่ถ้าคันนี้ ไปลงเอาลอ แล้วเกิดวิ่ง7มันก็คือแบบโอ้โหผมว่ามัน นะมันก็ให้คนไทยได้เห็นให้ต่างชาติได้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยทำได้ ใช่ไหม
ใช่
ก็รอดูกันต่อไป
พุ่มมาพุ่มมา มีพี่หมีนะพี่หมีที่เขาทำเหมือนพวกรถแบบเนี้ย
ครับ
เขาเป็นเพื่อนกับช่างบาสายไฟ บอกใครขับอ่ะพี่บีพี่น้ำบอกเจ้าของรถดีครับ เขาก็ต่อกลัวแทนเลยว่ะ
<laughs> มันก็จริงๆก็น่ากลัว
อืม
มันน่ากลัวมันน่ากลัวเพราะว่า แต่ว่า ก็เชื่อแหละว่าถ้าเจมันทำได้พันม้าได้อยู่แล้วแต่ว่าก็เชื่อว่าก็คงไม่ได้เริ่มจากพันม้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็300 500ไปลองมาเรื่อยๆลองมาเรื่อยๆมาจัดทรงอะไรไปก็ไม่ได้อะไรเอาสนุก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับเรายังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่ถ้าวันหนึ่งที่มันพร้อม
ใช่
มันก็ว่ากันอีกทีใช่ไหม
ใช่
แม่ครับแม่ มันก็นั่นแหละคือยิ่งดูแล้วยิ่งแบบ อยากจะเห็นมันวิ่งจริงนะ
ใช่ใช่ทรงมันแบบ
<laughs> เคยชั่งหรือยังว่าคันนี้หนักเท่าไหร่
ยังเลยพี่ แต่ว่าตอนที่เป็น body เปล่านะฮะ สามคนยกไหว
อ่า
สามคนยกไหว
ครับ น่าสนใจ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่
ครับผมครับ
นะชวนมาดูแล้วก็ให้ คนในวงการรถวงการแดรกได้เห็นโปรเจกต์คันนี้ครับก็เชื่อว่าคันนี้ ก็คงจะได้ลงสนามเร็วๆนี้แต่ว่าอย่างที่บอกยังไม่ได้เอาเวลานะ
ครับอาจจะโชว์ไว้ก่อน
ไปจัดทรงก่อน ไปดูช่วงล่างไปดูอะไรต่างๆว่ามันไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็คอยติดตาม กันต่อไปแล้วกันคันนี้ที่นี่มี Facebook ไหม
มีครับ
Facebook ชื่อ
ถวิลเจริญยนต์เลยครับ
อ๋อมันชื่อนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าจะคุยกับคุณนะ
ก็วิวเลโทร Racing Shop ครับ
อ๋อโอเค
Facebook
โอเค นะครับก็ฝากติดตามแล้วกันคันนี้ ยังไงก็จะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันว่าถ้าคันนี้ลงสนามเมื่อไหร่เดี๋ยวตามไปดูนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ